สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับอ๋องแม็กกุดคานะครับวันนี้เลิกงามยามดีนะครับปล่อยรถ1คันนะครับเป็นเจ้ามิตซูบิชิแอททราจนะครับตัวนี้ใส่แม็กมาสวยๆเลยนะครับต้องสวัสดีลูกค้าด้วยพี่แดงของเรานะครับ แดงอ๋องสอบถามหน่อยวันนี้มารับรถ
ครับผม ครับ
พี่แดงทำงานอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพแล้วรู้จักเต็นท์รถแม็กกุดคาได้อย่างไรอะพี่
อ๋อพอดีทางญาติเขาแนะนำมาครับ
ทางญาติแนะนำมาก็คือทางญาติเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าของอ๋อง
ครับ ทางญาติ ใช่ๆน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เนาะ แล้วก็เลยแนะนำให้มาดูรถที่ร้านเนาะ
ครับครับ
แล้วเป็นไงบ้างมาถึงร้านแล้วรถสวยไหม
สวยสวยยอมรับเลย
สวยเนาะ
ดูสวยดีมาก
การบริการแล้วพี่
ก็ดีเลย
ดีเลยเนาะ
<laughs> ดีเลยครับผม
แล้วที่สำคัญในของพี่แดงต้องบอกเลยนะว่าเอกสารเป็นไงบ้างพี่แดง
ก็ถือว่ามัน
ไม่ยุ่งยากเนาะ
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ
เพราะของพี่แดงต้องบอกก่อนว่าเป็นอาชีพอะไรนะพี่แดง
ผมอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้างแล้วตอนนี้เนี่ยทางบริษัทอ่ะเขาไม่ออกเอกสารอะไรให้เลยเนาะพี่แดงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เช่นใบรับรองเงินเดือนหรือสัญญาจ้างเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ผมก็เลยบอกว่าให้ธนาคารเนี่ยเขาไปตรวจหน้างาน
ใช่
คือพี่แดงเนี่ยใช้เอกสารแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดบัญชีธนาคารแค่นี้จริงๆเนาะ
ครับ ครับจริงๆครับ
แล้วก็ไปตรวจหน้างานเนาะพี่แดงเนาะ
ครับใช่ครับ
กี่วันอนุมัติพี่แดง2 วัน 3 วัน
3 วัน4 วันนี้แหละครับอนุมัติได้เลย
3 วันประมาณ3 วันเนาะพี่แดงเนาะ
ครับประมาณ 3 วัน
ก็คือของพี่แดงในเอกสารได้ง่ายมากๆเนาะโอเคพี่แดงวันนี้ก็ยินดีเป็นครอบครัวแม่คุณค้าด้วยกัน
ครับ ง่าย ครับ
ครับผมพี่แดงฝากถึงลูกค้านิดนึงที่กำลังมองหารถ
ก็ ฝากถึงลูกค้าครับที่จะดูรถก็ผมแนะนำเลยครับมาที่นี่นะฮะ
ครับ ครับแม่คุณค้ากีฬา 2เนาะ
รถสวย ครับใช่รถสวย
ครับผม
แล้วก็ง่ายเรื่องง่ายด้วยผ่านง่าย
ครับ ครับ
ก็ ลองมาดูกันนะครับ
โอเคครับที่แม่คุณค้ากิโล2เนาะพี่เนาะ
ครับผม
เส้นพิจิตรกำแพงเพชร
เส้นพิจิตรกำแพงเพชรครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่แดงมากๆนะครับ
ครับผม
ใครสนใจรถสวยๆแบบพี่แดงแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวนี้อ๋องลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณมากครับ โอเคพี่แดง